ไม่รู้ว่าสาวไหนมาที หวัดดีน้อง หวัดดีเลยค่ะ เลยค่ะ เลยค่ะ ว้า สามกุ๊กเลยเว้ย น้องสาว ค่ะ ตั้งแต่พี่เห็นน้อง พี่เข็มขัดสั้นเลย ไซอะ คาดไม่ถึง ว้าว คาดไม่ถึง กูเจ็บหัวมึงเลย ว้าว น้องสาว ค่ะ ตั้งแต่พี่เห็นน้อง พี่เจ็บขาเลย ไซอะ ตกหลุมรัก ว้าว ตกหลุมรัก ไอ้เท่งก็เย็ดแม่มอิจฉา ไม่ใช่อิจฉา แต่กูไม่อยากให้ได้ดีกว่ากู น้องสาวมาจากไหน โอ้ น้องนี่เลิกกับผัวมาค่ะ โอ้ นี่เลิกกับผัวแล้ว ค่ะ แหลงตรงๆ นะ ไซอะ เอากับพี่ไหม อ๋อ เราเป็นลูกมีพ่อมีแม่นะ ไปกันไปเอากัน อ๋อ สาวมันก็ใจโหยกว่าป้า ไหนน้องลองนับ 1 ถึง 10 แลที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 นับครบแล้วยัง ครบแล้ว ครบแล้วอย่าเลิกนะ ว้าย และคนหลังอันใคร โอ้ คนหลังอันพม่า น้องพม่า พามาตัดยาง โอ้ ไซต้องใส่ตัว S ยางหลายต้นต้องใส่ตัว S พม่าชื่ออะไร โอ้ ชื่อมองเลยอะ คนหลังอันคบไหมอะคะ อ๋อ ไม่คบน้องเออ เลียอย่างเดียว ว้า ไอ้เปรตนี่ของกู เออ มึงเอาแต่กูไม่ใช่เอานี่ ไอ้โดยก็ไม่รู้เอาได้พรือ เย็ดแม่มอยู่มันหมดจัง กูไม่ใช่ขึ้นชั้นบนนี่เท่ง ไซกูอยู่แต่ชั้นล่างนี่ และตรงนั้นของมันกว่าป้าเลยอยู่เหมือนตู้เย็นเลย รู้พรือว่าเย็นเหมือนตู้เย็น นี่ขนาดของพี่นี่ ไม่แช่ทีนี่แข็งแล้วนี่ แข็งแล้ว แข็งแล้ว ไอ้ไรอะ ไข่ละน้อง นี่ก็ตรงแรงไม่ตีบัดตีไกลนี่กู ตรงนั้นอยู่เหมือนตู้เย็นเลย รู้ได้ไงว่าเหมือนตู้เย็น มีช่องใส่ไข่ด้วย แต่ว่าเย็นกว่าตู้เย็นอีก รู้ได้ยังไง ขนาดของพี่ไม่แช่ทีแข็งแล้ว ร้องเพลงได้ไหม ร้องได้ แล้วน้องร้องได้ไหม ร้องได้เหมือนกัน นี่ร้องแลที <coughs> ก็อยากดูแลให้มากกว่านี้น้องครัว ว้า เล่นรัวเลย ก็พี่เหมือนวัว น้องกลัวคนเขาจะว่า นอนไงหัวแยง น้องคงคิดหนัก เลื่อนเป็นคนรักไม่ได้ดอกนา ก็กลัวผู้คนนินทา มีผัวเหมือนวัวกลุ้มใจ วะ รูปหล่อมาดแมน ไข่แลนกว่าผัวคนเก่า ไปว่ากูเริ่มอุบาทว์แล้ว เลิกกันเพราะเมา อยากหาอยากเอาผัวใหม่ เพิ่งเลิกกับผัวพบวัวยิ้มให้ โธ่ เราจะรักกันได้ยังไง น้องยังติดใจผัวคนไข่แลน คนที่ไม่ใช่แควน ใครไม่แลนก็เจ๊งแทนได้ อ่านกายรู้ จ้องก็เข้าใจ น้องไปแล้วนะครับ เย็ดแม่มไปไม่ไปเราตดตั้งไว้กัน เสียงอันผ่านแต่ว่ากลิ่นควรปรับปรุงน้องเอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว